พี่น้อง สาวนาลาวอันข้าวโพดนี่ ข้าวโพดนี่คือมันได้ที่แล้วพี่น้อง นี่ข้าวโพดนี่อ่าหมอยข้าวโพดมัน มันเป็นสีนี่แปลว่าข้าวโพดเฮานี่คือได้ที่เตรียมสิเก็บไปนึ่งได้แล้ว เออ สาวนาลาวนี่ ปลูก ปลูกรุ่นบักเขืออยู่จักบ่กี่มื้อดอก บ่กี่ต้นพร้อม ซุมนั้นปลูกรุ่นอยู่ เออ ฟังทางนั้นปลูกรุ่นแต่ว่าทางฟังทางนี้ปลูกก่อน อันนี้นี่นี่พี่น้องมาเบิ่งนี่มาเบิ่ง นี่ มันสิฝักมันสิดีบ่น่ะนะพี่น้อง มันสิดีบ่ฝักมัน แกะแง้มเบิ่ง ก็บ่แง้มล่ะสาวนาลาว <laughs> ก็สิเก็บไปนึ่งได้ดีล่ะ นั่นพี่น้องเบิ่งติล่ะ บ่แม่นสาวนาลาวเว้าเอาเด้พี่น้อง ฝักสวยบ่มีแมวมีบ่งมีหยังเลยเด้อพี่น้องพู้นน่ะ อืมอย่างสวยเลยนะจ๊ะเต็มทุกเม็ดเลยแม่นสิห่างนี่นิดนึงก็บ่เป็นหยังพี่น้อง อันการปลูกในมื้อนี้คือพอใจแฮง ข้าวโพดข้าวเหนียวพี่น้องข้าวโพดข้าวเหนียว สาวนาลาวคิดว่ามันสิได้ที่แล้วล่ะ อืม แกะเบิ่งแกะเบิ่งแกะอ้างแกะอ้างแกะอ้าง เอฟ ซี จักบาท แกะอ้าง เอฟ ซี เว้าแล้วก็สิบ่เชื่อว่ามันสวยหรูส่ำใด อ่อนพอดีพี่น้อง หวานจุ้ยๆนะจ๊ะจะบอกให้ เออ อันฉีดตาฟาดโกบ่ได้ฉีด อะไรหลายแนว เล็กๆน้อยๆนี่ก็แม่นเด้อนี่อ่าตัวนี้ก็อาจจะบ่สวยหรูเพราะว่า อ่า มันอยู่ฝักอันนี้มัน แต่ว่ามันก็เลิศอยู่เด้พี่น้องฝักน้อยๆนี่มันเลิศอยู่ เออ เห็นว่าก็ได้ สังเกตได้จาก เอ่อ ตรงนี้มันนี่คือ มันเป็นสีน้ำตาลมันเฉาแล้ว ได้ที่พี่น้อง ได้ที่ ได้ที่แล้วนะจ๊ะ อันนี้ก่อนนะเบิ่งก่อนนะสาวนาลาว อันนี้แกะเบิ่งก่อนนะ มันเป็นจั่งใดมันเป็นเพราะเอาได้นี่ โอ้โอ้โอ้ยเอาบ่ทันได้คักปานใดเอ้าเอาไว้ซะก่อน แง้มเบิ่งพร้อมเด้ <laughs> มีการแง้มเบิ่งแต่ว่าคันคันจั่งซี้คือบ่แง้มเบิ่งดอกพี่น้อง คือเรามองนี่คือได้เลยบ่แง้ม บ่แง้ม อันนี้สาวนาลาวสิบ่ได้ขายเด้อพี่น้องเด้อ สาวนาลาวบ่ขายสาวนาลาวสิเอาเอาต้ม สู่อีแม่กิน แม่สาวนาลาวก็มัก ผู้ป่วยเป็นเบาหวานนี่คือกินได้ ฝักสวยหรูมาก ข้าวโพดปลูกเองข้างบ้านจ้า ปลูกอยู่อัน คู่อันคู่บักเขือบักเขือยาวบักเขือม่วง ปลูกอยู่คู่บักเขือม่วงพี่น้อง เมามันเหลือเกิน เมามันเหลือเกิน เอ้า เดี๋ยวเปล่าเลยที ค้ำเอา ค้ำเอา ค้ำไป แง้มเบิ่งอีกจักบาท บ่มั่นใจเฮาก็แง้มเบิ่ง อืม เลิศ ไม่มั่นใจตัวไหนเราก็แง้มดูนะจ๊ะ ซุมนั่นคือปลูกรุ่นหมู่พี่น้อง ซุมฝั่งทางนี้ปลูกรุ่นหมู่ อืม บักเขือยาว บักเขือยาวนี่เก็บไปหลายล็อตแล้วเด้พี่น้อง เก็บไปหลายล็อตแล้ว ได้เงินหลายบาทแล้ว ว่าไง อืม ได้เงินหลายบาทแล้ว ฟักนี่ แง้มมันก็อีกก็นะ อันพอเก็บก็สิเก็บบ่ได้เหลือไว้ดอก เก็บโลด ต้มก็ได้ ผู้ใดมักนึ่งก็ได้ พี่น้อง แล้วแต่ผู้มัก แล้วแต่คนมักนะจ๊ะ คันแม่นขายก็สิบ่ได้หลายบาทดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปลูกหลาย บ่ได้ปลูกหลายพี่น้อง แต่ว่ามื้ออื่นนี่ บักเขือเปราะ สาวลาวนี่ บักเขือเปราะนี่เก็บกับได้หลายตาดแล้วพี่น้อง พุ้น พุ้น เบิ่ง ปลูกข้าวโพดแซมซื่อๆพี่น้อง อัน ได้หลายตาดแล้วนี่ เก็บขายได้หลายตาด ตัวนี้คือสาวนาลาวนี่ปลูก ปลูกที่รุ่น สังเกตได้จาก เอ่อ หมอยตัวนี้ยัง เอ่อ ยังบ่ได้ที่ ยังเป็นเขียวๆอยู่ เออ ถ้าสิได้ที่นี่แปลว่า ต้องเป็นสีน้ำตาลนะจ๊ะ น้ำตาลอ่อนๆ มื้ออื่นเช้านี่ต้องเก็บบักเขือเปราะส่งตลาดเด้อพี่น้อง เพราะว่าหลายแล้ว หลาย อ่ะ พี่น้องก็สิเหลียวบ่เห็นดอก เพราะว่ามัน มันอยู่ใต้ๆนั่นนะ เออ มันอยู่ใต้ๆ บัด บัดสวนป่านั่นนั่นแม่นป่าอัน ถั่วฝักยาว เฮ็ดค้างแล้ว กำลัง กำลังไต่เต้าเครือไต่เต้า เดี๋ยวมันได้เก็บแล้ว สาวนาลาวสิพาไปถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เออ ผักสวนครัวรั้วกินได้ ปลูกไว้ข้างบ้านของเรานี่เอง อืม อันนี้กะฮอกก็สิลง นี่ สวนนี่ก็ฮอกก็สิลงพี่น้อง สวนนี่ฮอกก็สิลง กำลังงาม อันปลูกบักพริกบ้านนั่นแหละแต่ว่าบักพริกบ้านเพียลงบ่ได้ผล ก็เลยไปเอาข้าวโพดมาหยอด พอได้ ห้าบาทสิบบาท เก็บขายต้มขายนี่ล่ะพี่น้อง แกะพี่น้อง แกะไปต้ม บ่ได้ขายเด้อ แกะไปต้มเด้อ แกะไปต้มจ้า มันบอกเอาเด้อพี่น้อง มีแต่ฝักสวยๆงามๆ อันเก็บรอบแรกนี่ <laughs> สาวนาลาว บ่ได้ขายเด้อพี่น้อง บ่บ่บ่แก่เด้อพี่น้องจ้า สาวนาลาวบ่ได้เก็บแก่เด้อ อันวิธีต้มกะ อันทาไผทามันเด้อวิธีต้มเด้อ บางคนเพิ่นก็สิลอกออกให้เหลืออ่า น้อยๆ แต่ว่าสาวนาลาว สิเอาไปต้มแบบจั่งซี้ ต้มง่ายๆอืม ไปเฮ็ดยากอย่าไปเฮ็ดยาก อืม สวยหรู สวยหรู อันนี้แม่นสิมีแป้วแหน่ แต่ว่ากะ อัน แม่นสิแขวว่องแหน่กะทางนี้ก็เลิศอยู่พี่น้องจ๋า อืม พู้นน่ะ เต็มทุกเม็ด เต็มทุกหน่วย เดี๋ยวให้มันเป็นอีกรอบหนึ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งมาซื้อเด้อ แล้วน่ะเราก็สิขายหั่นล่ะ ให้มันเป็นอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าอันปลูกเสริมเสริมกันไว้นะ โอ้ยเนี่ยเหรอ ปลูกต่อต่อเสริมเสริมกันไว้นะ ข้าวโพด อันข้าวเหนียว บางเจ้าเพิ่นก็เก็บแก่จัดเกินไปมันก็ มันบ่หวาน คันมันแก่หลายมันก็บ่หวานเนาะพี่น้อง อืม เก็บซ้ำนี่สาวนาลาหวานพอดี เอาไปต้มสิเอาไปต้ม ต้มตัว เดี๋ยวจักฝักหนอ นับเบิ่งก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวจักฝัก สอง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสอง สิบสาม <laughs> เก็บรอบแรกได้สิบสามฝักพี่น้อง โอ้ย ฝักนี่มาแขวว่องเถอะเนาะ ฝักนี่แขวว่องพี่น้อง อ่อน ยังอ่อนอยู่แล้วก็แขวว่องอยู่ แต่ว่าก็แซ่บ จั่งซี้แล้วบ้านนอกปลูกพี่น้องบ่ได้ใส่ยุกใส่ยา เออ ใส่ตั้งแต่ฟาดโก สิรู้จักอยู่เนาะผู้ใดเฮ็ดสวนเนาะฟาดโกเนาะ อืม เบิ่งเด้อล่ะพี่น้อง ดู เดี๋ยวสาวนาลาวสิ เอาไปต้ม เอาไปต้ม ต้มบ่ดนนี่นี่อ่อนดี อืมเดี๋ยวคลิปหน้าจังพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อสาวนาลาวไปต้มข้าวโพดก่อนจ้า